คุยกันต่อเรื่อง Copayment นะครับอ่าก็คือประกันสุขภาพที่จะโดนเงื่อนไขใหม่นะครับ หลังวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด นะ เฉพาะของในบริษัท เอ เอ นะ บริษัทอื่นอาจจะประกาศเงื่อนไขใช้เงื่อนไขเนี้ยในวันที่เท่าไหร่นี้ก็ต้องไปติดตามเอานะครับ คราวนี้ตอบคำถามคนหลายคนถามมาว่าเอ้ย แล้วที่เราทำประกันสุขภาพเนี่ยไม่ว่าจะเหมาจ่าย ห้า ล้าน สิบห้า ล้าน ยี่สิบห้า ล้าน หรือประกันแบบต่างๆที่เราทำไว้ก่อน ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด จะโดนเงื่อนไขเนี้ยลงไปในเล่มด้วยหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ เพราะมันถูกประกาศออกมาจากองค์กรกลางแล้ว ว่าไม่มีผลย้อนหลังกับกรมธรรม์เก่าๆอ่างั้นคนคนที่เคยทำประกันสุขภาพมาก่อนอนุมัติจบไปหมดแล้ว สบายใจได้นะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มีคนชอบถามว่าแล้วถ้าทำประกันสุขภาพเล่มนี้ครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกแปด แต่ อนุมัติ ยี่สิบสาม แล้วจะโดนเงื่อนไขใหม่ไหมโดนนะครับ เพราะเขานับวันอนุมัตินะเขาไม่ได้นับวันที่ซื้อนะเนี่ยสำคัญมากเนาะก็ต้องลองวางแผนระยะเวลา และการเงินตัวเองให้ดี ฝากติดตามช่องโอ๊ตด้วยนะครับ วางแผนประกันให้คุ้มค่าและใช้ไปอย่างถูกต้องกับโอ๊ต WHY ประกันชีวิต